ดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a Card ค่ะ กับหัวข้อที่ว่านะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คือ จะดูว่าเขาจะทำยังไงต่อกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะ3ใบนะ ใบที่1นะคะ ใบที่2แล้วก็ใบที่3นะ ก็เลือกกันได้เลยนะคะ เลือก ใบที่รู้สึกว่าเราชอบนะคะ มีพลังงานเรียกเรามากที่สุดนะคะ เมื่อนึกถึงใครคนนั้นนะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ โอเค หวังว่าจะเลือกกันแล้วนะ ก็มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับทีมที่1นะคะ คนที่เลือกใบนี้นะคะ ตัดไปอีกแล้วนะคะ เนื่องจาก เครื่องคงจะเต็มนะคะ ข้อมูลมันเต็ม มันก็จะตัดนะคะ มันจะไม่ยอมให้อัดคลิปอะไรเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ยอมมันเช่นกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาดูกันหน่อยนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อ นะคะ กับทีมที่1Queen of Cups นะคะ เขาก็เหมือนยังอยากจะมีคุณนะคะ นะ8ดาบ4ถ้วย นุ้งรู้สึกว่า เขานะคะยังอยากจะมีเพื่อนๆนะคะ เขาน่าจะ หลังจากที่เขาอาจจะ คือเขามีความรู้สึกดีๆให้กับ เพื่อนๆนะคะ ทีมที่1แหละนะ แล้วก็เขาอาจจะเก็บไว้ที่ผ่านมาเขาได้เก็บเอาไว้เขาไม่ได้แสดงออกนะคะ ไม่ได้แสดงออกแต่ทีเนี้ยมันถึงเวลาแล้วนะคะที่เขาจะแสดงออกมานะคะ จะ เปิดเผยนะคะสี่ถ้วยเปิดเผยให้เรา ได้รับรู้ความรู้สึกนั้นนะคะหลังจากที่เขาเก็บซ่อนมันมานานนะคะเขาคงจะทนความอึดอัดใจไม่ไหวหรือว่า มันคงจะอัดอั้นแล้วมันเก็บไว้ไม่ไหวแล้วอะ คงจะต้อง มาบอกนะคะ มาบอกเพื่อนๆของเรา3ถ้วยนะคะ ใช่ค่ะเขา อาจจะนัดนะคะอาจจะนัดเพื่อน เพื่อนๆของเราอะค่ะ ให้ได้เจอกันอาจจะไป drink อาจจะไปดินเนอร์อาจจะแบบมีนัดทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนัดเดทอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วนะคะ เขาก็จะมีการ take action แล้วนะคะในตอนนี้สิ่งที่เขาจะทำ คือ สามไม้ สามไม้ เขาไม่กลัวอะไรแล้วค่ะนะ เขาอาจจะเมื่อก่อนนะคะเขาอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่างนะคะกลัวความรักปิดกั้นตัวเองปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองก็เป็นได้แต่ตอนนี้ต่อให้เห็นไหมคะจะมีคลื่นลมมรสุมอะไรก็ตามเขาจะไม่กลัวแล้วค่ะ นะ เขาจะไม่กลัวมันอีกแล้วนะคะ เขาจะทำยังไงอีกคะ คือเขาน่าจะเก็บความรู้สึกที่มีกับเราไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะทีเนี้ย อาจจะ ได้แสดงนะคะโมเมนต์ความรู้สึกที่แบบ โรแมนติกนะคะอยู่กัน2ต่อ2อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่แบบว่า มันเป็นแบบ ได้อยู่กันแบบมุมแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยได้แสดงออก นะคะอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกมี เขาจะมองเห็นนะคะเขามองว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนสวยเป็นคนเก่งนะคะเขาจะ ใช่ ควีนถือไม้นะคะ เขามองว่าเราเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนสวยนะคะ จะมีเกณฑ์นะคะจะมีโอกาสได้อยู่กันได้ อยู่กัน2ต่อ2อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบดินเนอร์แบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยจะมีโมเมนต์แบบนี้นะคะ ยังไงอีกคะ The Lover เนี่ยถ้า เพื่อนๆทีมที่1นะยังไม่มีอะไรลึกซึ้งสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันนะ เขารู้สึกแบบ อยากใกล้ชิดเรามากๆนะคะ แต่ถ้า ในบางท่านนะคะเคยลึกซึ้งกันแล้วนะ เขาก็อยากจะ อะไรกับคุณอีกอ่ะนะเนี่ย The Lover คือแบบ เขาอยากเห็น คุณในชุดวันเกิดไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็นะคะถ้ายังไม่ได้ลึกซึ้งกันก็นะคะถ้ามีโมเมนต์แบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศพาไปก็ไม่แน่นะคะก็ให้เลือกสถานที่ที่มีการนัดหมายที่มีผู้คนเยอะเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมนะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมนะทีมที่หนึ่งนะ คิงถือดาบนะคะ เขา ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูนิ่งๆดูเคร่งขรึมดูจริงจังดูแบบ ดูดุดุบุคลิกแบบไม่แสดงออกใดๆนะคะแต่ตอนนี้เขาจะแสดงออกแล้วนะ เขาจะแสดงความรู้สึกที่มีต่อเรามากขึ้นนะคะเป็น6เหรียญ จากที่เคยอย่างเงี้ยนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแสดงให้เราได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เขาจะทำต่อ นะคะกับเพื่อนๆของเรานะคะ ทีมที่1นะก็จะประมาณนี้นะคะก็ได้ไปดินเนอร์ได้แสดงความรักความรู้สึกดีต่อกันแล้วก็จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะแล้วก็เขาก็แอบคิดหรือว่าเขาอยากจะอะไรกับเราด้วยนะเนี่ย จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่1นะยังไงสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่2นะคะใบนี้นะ เพื่อนๆที่เลือกใบนี้นะคะขอดูหน่อยว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำยังไงต่อไปคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อกับเพื่อนๆของเรานะคะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วย Temperance ถ้าที่ผ่านมานะคะถ้าที่ผ่านมาเรา เขาแบบเขาไม่ค่อยแสดงออกหรือเขารู้สึกว่าเขาเงียบไปนิ่งไปนะคะเราเป็นฝ่ายที่จะต้องตามเขา หรือเข้าหาเขาเดี๋ยวนกขอปรับกล้องแป๊บ หรือเราเป็นฝ่ายที่จะต้องแบบเข้าหาเขานะคะที่ผ่านมา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะเขาจะปรับตัว หมายถึงว่า ให้มัน balance ขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะ เจ็ดไม้เขาจะพยายามค่ะ จะพยายาม ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เขาจะ ปรับปรุงตัวเองนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยเอาแต่ใจนะคะ เข้าถึงยากอะไรก็ตามนะคะ เขาจะ เป็นฝ่ายเข้าหาเราแล้วก็พยายามกับเรามากขึ้นนะคะ สองไม้ เพราะว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าเราอะ เป็นโลกทั้งใบของเขา เขาไม่อยากจะเสียเราไปอะค่ะ เห็นไหมคะ เขาถือไว้แน่นเลย นะคะ จับไม้ไว้แล้วก็เขามองว่า เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ กล้องมัวไหมเอ่ยThe Lover นะคะ ก็ เขาอาจจะคิดได้แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ว่าคุณคือคนที่ เขาจะวางอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคุณก็เป็นแบบเหมือนเป็นโซเมท เป็นคู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คือในช่วงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆของเรานะคะ ทีมที่2มีการห่างกันไป ยิ่งห่างเขาก็ยิ่งคิดถึงเรานะ คิดถึงเรานะ มี passion กับเรา ถ้าเกิด เคยมีอะไรกันลึกซึ้งแล้วเขาก็จะนึกถึงเราเรื่องอย่างว่าด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่เคยลึกซึ้งมันก็เขาก็รู้สึกมี passion น่ะ 18 บวกนะจ๊ะ มาดูกันหน่อย เขาจะทำยังไงอีกคะ The Tower เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพังค่ะ เขาไม่อยากให้มันพัง เขาจะพยายามแล้วนะ หลังจากที่เขาอาจจะ เอาแต่ใจตัวเองที่ผ่านมา เข้าถึงยาก โลกส่วนตัวสูง เราต้องเป็นฝ่าย take action ใดๆ เข้าหาเขาตามเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นฝ่ายตามเรา เป็นฝ่ายที่จะแบบพยายามบ้างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้แล้วว่าใครมีคุณค่ากับเขามากที่สุดนะคะ เป็น Queen Tyrion ซึ่งเขารู้แล้วว่าคือคุณ คุณคือคนที่ มีค่าสำหรับเขา มีความหมายสำหรับเขานะคะ ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไป The World ในบางท่านนะคะ อาจจะมีการแบบ เลื่อนสถานะถึงขั้นแบบ วางอนาคตร่วมกันแบบ มั่นหมายแต่งงานเลยก็ได้นะคะสำหรับ ทีมที่2เพื่อนๆของเรานะคะคือ เขาอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคู่แท้ของเขานะคะ The World ชาวต่างชาติคนไกลก็ได้นะ ใช่หนึ่งเหรียญขึ้นมายืนยันนะคะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์บางคนไม่มีสถานะจะมีสถานะ ในบางคนก็ เป็นแฟนก็อาจจะ พัฒนามาเป็นมั่นหมายกันแต่งงานกันคือมันได้พัฒนาแน่นอนนะคะหนึ่งเหรียญเป็นการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะถ้าเป็นงานแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็ มันมั่นคงขึ้น นะคะ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่เขาจะทำต่อกับคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่2ของเรานะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เนาะชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำ time stamp ให้กับช่องของนกนะคะนกจะพยายามทำเหมือนกันอะนะเวลานะ ว่ากองนี้กองนี้เวลาไหนอะแต่ทีเนี้ยนกก็ลืมตลอดเลยแต่นกจะพยายามทำแล้วนะก็ขอบคุณนะคะคนที่ทำให้แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์ให้เขาด้วยนะคะ โอเคเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปนะวันนี้นกไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่3ของเรานะคะก็คือใบนี้นะใบนี้นะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อคืออะไรคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาจะทำยังไงต่อกับเรา สิ่งที่เขาจะทำต่อ The Devil The Devil โอเคเหมือนกับเขา เนี่ยถ้าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะในความสัมพันธ์เขาน่าจะ พยายามต่อกับคุณ นะเดี๋ยวขอดูอีกใบแล้วกัน ว้าว The Devil กับสามดาบ สำหรับทีมที่3นะคะอาจจะมีเรื่องของ เนี่ยแหละ รักสามเศร้าขึ้นมานะคะสามดาบเนี่ย หรือเรื่องทำให้แบบเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะซึ่ง คุณกับเขาอาจจะพยายามแก้ไขแหละนะรวมถึงคุณด้วยนะคะพยายามแก้ไข คือมันอาจจะ พารุงพารังหรือว่ามันอาจจะยืดเยื้อเห็นไหมคะแบบ มันอาจจะไม่ง่ายแต่จะมีการช่วยกัน นะคะช่วยกันให้สถานการณ์มันดีขึ้น The Empress เพราะว่าเขารู้แล้วนะคะว่าใครอ่ะคือ คนในใจเขานะคะที่เป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ The Empress ขึ้นมาเขารู้แล้วว่าคือคุณ นะคะ เขาคือคุณ แล้วตอนนี้เหมือนกับว่า ไม่รู้แหละว่าคุณนะคะไป คุณอาจจะเป็นคนของเขาแล้วคุณไปจับได้ว่าเขามีมือที่สามหรืออะไรก็ตามนะคะณตอนนี้คุณกำลัง ไปแก้ไขปัญหาสถานการณ์หรือว่าคือคุณอาจจะไม่ใช่คนของเขาหรือแบบมันมีปัญหาแบบ เนี่ยแหละรักสามเศร้านะคะก็ เขารู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้คือคุณ มีมนเห็นไหมคะ คุณมีมนอยู่ในมือค่ะคุณจะสั่งการเขาหรือว่าคุณจะอะไรอยู่ในเขาอะยอมคุณหมด เขาต้องแบบ เขาต้องเชื่อคุณอะ เหมือนคุณมีมนต์วิเศษอะค่ะที่คุณจะบอกให้เขาทำอะไรก็ได้นะคะมนต์อยู่ในมือคุณ นะคะThe High Priestess แปดไม้ The High Priestess ก็คือ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะไม่ได้เปิดเผยนะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรอกมันยังจะมีการไปต่อนะคะ เพราะคุณกับเขาอ่ะค่อนข้างที่จะ มี passion ต่อกัน นะคะ คือแบบเนี่ยเป็นแปดไม้นะคะแล้วมีไฟด้วยนะคะค่อนข้างที่จะในเรื่องของ passion ค่อนข้างจะเยอะระหว่างคุณกับเขานะ ไฟในตัวไฟในใจนะคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อคืออะไรคะ นกมองว่า ไม่ว่าคนที่เข้ามาดูนะคะคุณจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือว่าคุณจะเป็นเบอร์สองอันนี้คือพูดกันตามหน้าไพ่นะคะ คือ ทุกอย่างอยู่ในมือคุณอะณตอนนี้นะทุกอย่างอยู่ในมือคุณ นะคะ แปดดาบนะคะ เขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงคุณได้เลยคนคนนี้ ยังไงมันก็ต้องไปต่อยังไงก็จะต้องแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็น ให้มันไปต่อได้อะ นะ เนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกกับคุณ เขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆรู้สึกรักคุณนะ The Empress ขึ้นมาก็ไม่ต้องพูดแล้วนะคือ เราอะเอาใจเขาไปแล้วนะคะแล้วก็ Page of Cup ขึ้นมานะคะ ก็ เขามองว่าเราน่ารักอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ หรือว่าเรามีความเป็นธรรมชาติเขาเห็นความน่ารักของเราใสๆของเรานะคะ เจ็ดถ้วย ในช่วงนี้นะคือมองแล้วเขาจะตามใจคุณหมดเลยนะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จริงๆนะคะเนี่ยเจ็ดถ้วยคุณอยากได้อะไรเขาจะตามใจคุณหมดเลยนะคะเจ็ดถ้วยเห็นไหมคะคุณอยากได้อะไรคุณต้องการสิ่งไหน มาแบบสายเปย์เลยนะ <laughs> ไม่เป็นโมเมนต์แบบเอาอกเอาใจไงช่วงนี้ สองดาบนะคะ แต่ถ้าถามว่าให้เขาเลือกอะไรให้เขาตัดสินใจยังไงเขาทำไม่ได้นะคนคนนี้ คือเขาจะเอาใจคุณหมดแหละ แต่ถามว่าต้องการคำตอบจากเขาคุณจะเอายังไง จะเลือกใคร ไม่มีคำตอบนะคะซึ่งเขาเลือกไม่ได้ ทีมที่3ก็จะประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะก็ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าพลังงานเราตรงกันถ้าชอบการอ่านไพ่ของนกนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคน